เมื่อคืนสักประมาณ 4 ทุ่มกว่าแล้วโอ้ยทั้งลมทั้ง ลมพายุ ฝนเข้ามา นึกห่วงอยู่เหมือนกันนะพวกอยู่ข้างในเนี่ย กุฏิบ้านพักต่างๆที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็มองดูยอดไม้สักหน่อยหนึ่งมันกิ่งแห้งมีไหม กิ่งผุมันมีไหม เพราะช่วงนี้ช่วงระยะนี้ไปเนี่ย มันเป็นช่วงฝนใหม่มันจะเป็น มันลมแรงพร้อมลมพายุมาพร้อมเนี่ย ถ้า มันเริ่ม ไอ้ฝนใหม่เนี่ยเดือน 6นี่ ฝนเดือน 6เนี่ยมันจะเป็นพายุพร้อม เพราะฉะนั้น ที่อยู่ที่อาศัยของใครของใครของมันเนี่ยให้รู้จักดูด้วยเด้อเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ ไม่ใช่มีแต่อาศัยอยู่อย่างเดียวมีแต่หลับแต่นอน ไม่เคยมองหน้ามองหลังมองบนมองล่างเลยล่ะ เวลามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ มัน หนักหนาสาหัสอยู่เด้อมัน ใครก็ช่วยใครไม่ได้เด้อถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็มองขึ้นไปบนยอดไม้สักหน่อยนึง เราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เราก็น่าจะตรวจตาดูว่ามันมีกิ่งแห้งกิ่งอะไรต่ออะไรที่ไม่ปลอดภัยมีไหม ถ้าเห็นมันไม่น่าจะปลอดภัยก็รีบมาบอกมันจะได้ให้ ลูกศิษย์ลูกหา ก็เข้าไปพิจารณาดูจะไปตัดจะไปเอาลงยังไงก็พิจารณาดูตามความเหมาะควร เพราะนั้นการความเป็นอยู่ของพวกเราเราก็ต้องรู้จักดูแลรักษาตัวของเราเองมีแต่จะคอยให้คนอื่นเข้าไปตรวจตาดูให้เราเองอยู่ตลอดเวลาเรา งอมืองอเท้าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ไม่ถูกต้องเลย ตัวของเราเองเราก็ต้องรู้จักดูตัวของเราเองด้วย ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเราเองด้วย คนอื่นเขาเป็นตัวเป็นกำลังเสริมหรอก จะให้คนอื่นเขามาเป็นตัวหลักให้แก่ชีวิตของเราก็ไม่ได้ชีวิตของเราเราก็ต้องเป็นตัวหลักซะเอง ส่วนผู้อื่นนั้นเขาก็เป็นเพียงกำลังเสริมเท่านั้นแหละ ท่านจึงบอกว่าอัตตาหิอัตโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนอันนี้ประเสริฐที่สุด เพราะได้พอเห็นลมพายุมาจะจัดเลยโอ้มันก็ น่าคิดเหมือนกันนะ ช่วงนี้ไปแล้วมันจะมีแต่ลมพายุทั้งนั้นแหละช่วงต้นฤดูฝนมา แม้กระทั่งเวลา เดินจงกรมอะไรต่ออะไรอยู่ใต้ต้นไม้ เวลาลมมาหรือถึงแม้ไม่มีลมมาแต่เดินอยู่ใต้ต้นไม้ก็ดูที่ ไอ้กิ่งเรามองอยู่ข้างบนเนี่ยกิ่งแห้งๆอะไรต่ออะไร เรามองว่าเป็นกิ่งเล็กๆอะไรนะแต่เวลามันหล่นลงมามันไม่เล็กนะ บางทีมันขนาดเรามองอยู่บนยอดไม้เหมือนขนาดโป้มือโป้เท้าแบบนี้เหมือนขนาดข้อแขนแต่มันหล่นลงมามันขนาดต้นขานู่นแหละไป <coughs> เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการภาวนาก็ไม่ใช่มีแต่หลับหูหลับตาไม่มองหน้ามองหลังไม่มองฟ้ามองดินเลยเนี่ยมันก็เป็นความโง่ขึ้นไปเด้อ การภาวนาให้หลับตาภาวนาก็จริงอยู่ แต่เวลานั้นก็รู้จักตัวตาดูแลรอบตัวของเรามันเป็นยังไง มันจะมีภัยอันตรายหรือไม่มันจะเป็นสัพพยะสำหรับการอยู่การอาศัยของเราในการเดินจงกรมในการนั่งภาวนาของเราหรือไม่ เราก็ตรวจตาดูเมื่อเราตรวจตาดูอย่างและแยบคายรอบคอบแล้ว เราจะมาหลับไปนอนเราจะมานั่งภาวนายังไงเราก็ไม่มีความกังวลเวลาจะมีเหตุการณ์อะไรมีลมมีฝนมีอะไรเราก็ไม่กังวล ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะมากังวลแล้วก็เป็นภัยเป็นอันตรายด้วยไอ้การภาวนาถ้าหากมัน ปล่อยให้มีอะไรมากังวลอยู่ภายในจิตในใจก็มาครอบงำจิตใจของเราแม้แต่นิดเดียวก็ตามเถอะ ไอ้ปริโภทความกังวลอันนั้นแหละมันจะเป็นตัวปิดกั้น ไม่ให้จิตของเรามีความสงบได้ เพราะฉะนั้นการทำความสงบมันต้องไม่มีอะไรเข้ามาเกาะเกี่ยวเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวายเข้ามาครอบงำจิตใจของเราเลยแม้แต่นิดเดียว มันจึงจะมีความสงบได้ เพราะฉะนั้น การจะภาวนาของพวกเราจะมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง เราก็ต้องพยายามละ สิ่งที่มาเป็นอุปสรรคขัดขวางในการ ในความสงบของเราในรอบตัวของเรารอบด้านของเราให้ออกไปให้หมด แล้วก็อย่าส่งจิตส่งใจไปรับเอาเข้ามาเป็นปริโภทความกังวล คอยก่อกวนอันนั้นคอยห่วงอันนั้นคอยหวงอันนั้น ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจของเราพอเรามาภาวนา พอมาภาวนาจะอยู่กับพุทโธก็ตามจะอยู่กับ ลมหายใจเข้าออกก็ตามมันไม่อยู่เพราะสิ่งภายนอกที่เราไม่ระมัดระวังเราไม่ดูแลไม่รักษาเนี่ยมันจะเป็นกำลังที่ฉุดลากจิตใจของเราให้ออกไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งเหล่านั้นแหละก็เลยเป็นความฟุ้งซ่านไปซะแทนจะมีความสงบก็เลยเป็นความฟุ้งซ่าน พอฟุ้งซ่านก่อกวนมากเราไม่ปรารถนาไม่ต้องการความฟุ้งซ่านยิ่งไปต่อต้าน ยิ่งไปตั้งความไม่ยินดีไม่พอใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันก็เลยเป็นความหงุดหงิดเป็นความรำคาญไปเลยเห็นไหมอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญก็มาครอบงำจิตใจของพวกเราก็เพราะพวกเราไม่ระมัดระวังไม่ดูแลรอบตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นการภาวนาก็เป็นการหลับตาก็จริงอยู่แต่ไม่ใช่หลับแล้วจนไม่มองหน้ามองหลังเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น การภาวนาคือการหลับตาหลับตาภาวนา แต่เวลานั้นเราก็ต้องรู้จักดูแลรักษารู้จักป้องกันด้วย แล้วพอเราป้องกันดีดูแลรักษาดีเวลาเรามาภาวนา เราก็จะไม่มีอะไรมาเป็นกังวลหลับตาเราก็หลับได้สุดอย่างสบายอกสบายใจ เพราะไม่ต้องไปห่วงอะไรแล้วจากนั้นเราก็มุ่งหน้าสู่ความสงบยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธฝากเป็นฝากตายไว้กับคำว่าพุทโธเท่านั้นแหละทุกสิ่งทุกประการบนโลกนี้นับตั้งแต่ร่างกายเราเป็นต้นไปเราจะไม่กังวลไม่ไปห่วงไม่ไปอะไรอาวรณ์ทุกสิ่งทุกประการเนี่ยแหละมันจะมี หรือมันจะไม่มีมันจะเกิดแล้วมันจะดับก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของเขานั่นแหละเราจะไม่สนใจไม่สนใจทั้งภายนอกไม่สนใจทั้งภายใน แต่เราจะให้ความใส่ใจอยู่แต่งานเท่านั้นแหละอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธเท่านั้นแหละเป็นก็เราก็จะเป็นอยู่กับพุทโธตายเราก็จะจับเอาพุทโธไว้ให้แน่นตายไปพร้อมกับพุทโธจะไม่วางไม่จากกันเลย ถ้าเราจับไว้ให้แน่นอย่างนั้นเนี่ยการภาวนาของเราทำความสงบมันไม่เนิ่นช้าหรอก มันจะต้องสงบจนได้แหละนะ การทำความสงบของเราต้องให้มีความหนักแน่น ต่อการทำอย่างนั้นเพราะชีวิตของพวกเราจะมีคุณค่าอยู่ที่จิตใจทรงอรรถทรงธรรมเท่านั้นแหละถ้าจิตใจหาอรรถหาธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไม่ได้แล้ว ตลอดชีวิตของพวกเราเนี่ยจิตใจมีแต่ความฝัดแฝงอยู่ตลอดมีแต่ความหิวกระหาย ดิ้นรนอยู่ตลอดแล้วเราจะไปหาความสุขมาจากไหนล่ะก็เมื่อจิตใจมีแต่ความดิ้นรน จิตใจมีแต่ความวุ่นวายอยู่ตลอดเพราะความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่นี่อยู่ภายในจิตในใจของเรา มันไม่ได้อยู่ทางร่างกายของเราร่างกายของเรามีแต่เป็นภาระของเราเนี่ยตามหลักว่าภาระหะเวปจักขันธาขันธ์ห้าเป็นภาระให้เราต้องเยียวยาดูแลบริหารมันตั้งแต่วันเราเกิดมาแล้วจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายพอไม่สามารถบริหารมันได้แล้ว เราก็คืนร่างกายนี่สู่เจ้าของเดิมเขาคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นเองมันก็มีเท่านั้นแหละร่างกายของพวกเราแต่ในขณะที่เรายังดูแลรักษามันอยู่แล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะเอามันมาเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ในการสร้างคุณค่าขึ้นมาภายในจิตในใจของพวกเราถ้าเราไม่มีเครื่องมืออันนี้เราก็ไม่สามารถสร้าง อะไรอะไรต่ออะไรขึ้นมาสู่จิตสู่ใจของเราได้แม้เราอยาก จะสร้างอยากจะทำขนาดไหนเราก็ไม่สามารถทำได้ ก็เมื่อเราไม่มีร่างกายคือเครื่องมือประเสริฐนี้เราจะไปนั่งภาวนาได้ยังไงเราจะไปเดินจงกรมได้ยังไงเราจะไปทำความดีได้ยังไงมันไม่ได้เพราะมันไม่มีเครื่องมือแล้ว ดูเฉพาะจิตดวงเดียวล้วนๆมันทำอะไรไม่ได้หรอกมันก็มีแต่ธาตุรู้ รับรู้รับทราบเท่านั้นแหละมันจะไปทำอะไรได้ <coughs> จิตมันต้อง <coughs> อาศัยเกี่ยวเนื่องอยู่กับร่างกายมันจึงไปใช้ร่างกายมันเป็นเครื่องมือประเสริฐได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราอยู่กับมันเราดูแลรักษาบริหารมันเยียวยามันไปตามกำลังความสามารถของเราก็จริงอยู่แต่ในขณะเดียวกันในขณะที่เราดูแลเยียวยาบริหารมันเราก็ต้องรีบเร่งเอาประโยชน์จากมัน ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเราก็เหนื่อยเปล่าเนี่ยเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับการดูแลรักษามันแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเลยแล้วมันไม่ขาดทุนเดี๋ยวมาพิจารณาดู ในขณะที่เราดูแลเยียวยารักษามันเราก็ต้องตื่นตัวที่จะเอาประโยชน์จากมันเอามาเป็นเครื่องมือในการทำคุณงามความดีในการอบรมจิตอบรมใจของเราพอถึงเราจะใช้มันมันก็เสื่อมเราไม่ใช้มันก็เสื่อมมันมีแต่ความเสื่อมสิ้นไป เป็นที่สุด คือความเสื่อมสิ้นไปเท่านั้นแหละ นี่เป็นธรรมชาติของจิตของร่างกายแต่ถ้าจิตใจของเราบริหารมาดีแล้วอบรมมาดีแล้วมันมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นความเจริญของจิตนั่นคือการเอาสุขมาสู่เราเองเพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะจิตใจของเรามีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจที่จะมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงก็เพราะพวกเราตื่นตัวขึ้นมาในการอบรมจิตอบรมใจของเราอย่างสม่ำเสมอแล้วจิตของเราจะเป็นจิตดวงประเสริฐจิตดวงทรงอรรถทรงธรรมก็จะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ ตั้งใจรับพรนะตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา เตโย วิวัชชันตุสัมภโร สัตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสาดิจังโวยทาน เยโน ใจตารอยธรรม วันทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง อักกะโตเวปัสสนานังอัคคังธัมมังวิชานตัง อังเกบุเทปัสสนานังดากิเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังวิลาโกปัสเมสุเข
สังเคสังเคปสันนา
นังปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดตตังอาคังปุญญังปตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง หังกัสดาตเมทาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เดวะปุตโตมโนสวายอาคาปโตปะโมตตินเตภวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อ ช่วยกันดูแลช่วยกันแบ่งปันกันไปแยกย้ายแจกจ่ายไปให้ทั่วถึงเด้อ อ้าวจัดอาหารทานกันซะก่อนทานอาหารซะก่อน